ท่านอิทธิพล คุณปลื้ม นะครับ อีกสักครู่จะได้เริ่มเข้าสู่พิธีการในลำดับต่อไปครับ
ดีครับ จ้ะดีครับ
รอที่สุดของวัฒนธรรม
ไม่ได้ไม่ได้
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ยินดีครับ
มาเลยมาใส่มาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ่ายทุกคนครับมาน้อง
ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ทวีวัฒนกิจบวร
ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนด้านวัฒนธรรมสู่การปฏิบัติเชิงบูรณาการในวันนี้ สืบเนื่องจากการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อให้ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายรัฐบาล
ว่าประเทศไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์และมีความมั่นคงด้านวัฒนธรรมไปสู่การปฏิบัตินะครับให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็ได้เห็นท่านประธานสภาวัฒนธรรม นะครับแห่งประเทศไทยนะครับก็จะได้รับความคิดเห็นทั้งในเรื่องของการช่วงเช้านะครับก็มา ในเรื่องของการกระทำพิธีเปิดรวมถึงการได้นำเสนอด้วยความ ที่ในการจัดประชุมสัมมนานะครับบนพื้นฐานของการ ได้มีมาตรการทางสาธารณสุขนะครับก็ยังคงต้อง ต้องเรียกว่า ไม่ประมาทนะครับในเรื่องของการเฝ้าระวังเพราะว่าในสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนคลื่นนะครับสูงขึ้นแล้วก็ลดลงสูงขึ้นลดลงมันยังไม่เป็นแนวระนาบซึ่งกว่าจะเป็นแนวระนาบที่วางใจได้ก็คือจะต้องมีการ คิดค้นและประสบความสำเร็จในเรื่องของวัคซีนอย่างเป็นทางการนะครับรวมถึงยารักษาตอนนี้เนี่ยเรามีแล้วก็ปฏิกิริยาของร่างกายนะครับเราก็จะเห็นในภาพรวมสามสิบปีครับแต่ในส่วนของการดำเนินการในประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้เห็นแล้วนะครับว่าในช่วงเวลาที่เราพอจะเตรียมการแล้วก็เห็นทันเห็นความสำเร็จก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบ ปีนะครับก็จะเรียนว่าวิสัยทัศน์ของวัฒนธรรมของเรายังคงเน้นเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นคนดีด้วยภาพการสร้างความสำคัญสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของนวัตกรรม นะครับสุดท้ายก็คือการพัฒนากลไกครับการพัฒนากลไก สร้าง คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีก็หมายถึงการมีกินมีใช้จับเส้นจับแขนจับอะไรจับเงินได้นะครับวัฒนธรรมทำเงินไม่มีเวลาปิดนะครับอยู่ได้ตลอดนะครับวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนำงบประมาณไปสู่ปัจจัยในการเป็นแผนงานโครงการในเรื่องของการปฏิบัตินั่นเองนะครับ ตั้งแต่สำนักงานปลัดไปจนถึงองค์การมหาชนของเราที่มีทั้งหอภาพยนตร์ศูนย์คุณธรรมนะครับแล้วก็ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร
แล้วก็ผู้บริหารก็จะเหนื่อยไปเปิดงานตรงนั้นตรงนี้ แต่เราจะทำให้มันเป็นตัวอย่างของงาน เป็นตัวอย่างของกิจกรรมนะคะให้กับกระทรวงอื่นๆด้วย ซึ่งคุยกับหลาย ๆ กระทรวงแล้วเขายินดีที่จะมาจับมือและทำงานร่วมกับเรานะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบูรณาการการทำงาน กระทรวงวัฒนธรรมเราจะเป็นหน่วยงานกลาง ที่พยายามจะเป็นหน่วยงานกลางที่จะไปสอดประสานกับกระทรวงวัฒนธรรมจะต้องเป็นกระทรวงที่มีองค์ความรู้เป็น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 เอ่อเป็นหน่วยงานกลางที่ทุกคนจะต้องวิ่งเข้ามาหาเรา เราจะมีองค์ความรู้ในแต่ละด้าน ถ้าเรื่องผ้าทุกชนิดงานวิจัยงานวารสารหรือแม้กระทั่งผู้จำหน่ายผ้าผู้ผลิตต่างๆ จะอยู่ที่เราทั้งหมด เราจะทำทีละประเภทประเภทไปเรื่อยๆ
ครับในวันนี้นะครับเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการที่เราได้เชิญทั้งสองภาคส่วนที่จะขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมครับก็คือภาครัฐก็คือทางวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะครับรวมถึงหัวหน้ากลุ่มงานที่จะขับเคลื่อนงานในแต่ละหน่วยงานทั้งเก้าหน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรมรวมองค์การมหาชนด้วยนะครับอีกภาคส่วนหนึ่งคือภาคเอกชนก็คือประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดในแต่ละภูมิภาคนะครับได้มาประชุมเชิงปฏิบัติการทั้งนี้ ก็ได้มีการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นนะครับในในภาคของการระดมความเห็นในส่วนของผมในในฐานะของการ ทำงานร่วมกันด้านนโยบายนะครับก็ได้นำเสนอถึงนโยบายหลักสี่ข้อด้วยกันนะครับที่ทำงาน ในการขับเคลื่อนกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งก็จะร้อยเรียงสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลซึ่งก็จะมีแผน ทั้งยุทธศาสตร์ชาตินะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับรวมถึงนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมหลักๆทั้งสี่ข้อวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะได้ให้ ผู้ที่ทำงานร่วมกันด้านวัฒนธรรมทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยนะครับได้รับรู้ข้อมูลเดียวกันทั้งในส่วนของตัวของงบประมาณนะครับทั้งยอดรวมงบประมาณรวมถึงเรื่องของ วิสัยทัศน์พันธกิจนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ลำดับจากนี้เป็นต้นไปนะครับได้เข้าใจถึงทิศทางรวมถึงได้มีการเตรียมตัวสำหรับการได้จัดทำแผนงานโครงการในสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปซึ่งจะต้องสรุปให้เสร็จภายในช่วงเดือนมกราคมปี หกสี่ นะครับนั้นก็จึงเป็นการประชุมที่ ตั้งแต่มอบนโยบายในในครั้งเมื่อรับตำแหน่งเนี่ยยังไม่ได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบนี้นะครับ เมื่อปีงบประมาณผ่านไปหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการประเมินถึง การที่จะขับเคลื่อนก็พบว่าในเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของข้อมูลเนี่ยควรจะมีการทำความเข้าใจไปใน ห้วงเวลาเดียวกันพร้อมกับทางฝ่าย ราชการด้วยนะครับจึงได้เชิญประธานสภาวัฒนธรรมทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับจังหวัดนะครับทางหัวหน้าส่วนราชการมาทำความเข้าใจร่วมกันนะครับผมจึงได้นำเสนอภาพรวมของ แนว แนวคิดนะครับส่วนรายละเอียดของแผนงานโครงการนั้นก็จะได้เป็นการประชุมเชิง เอ่อเรียกว่าประชุมกลุ่มย่อยนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นเมืองที่มีมรดกวัฒนธรรม ที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้วเมืองที่เป็นเมืองที่มีเส้นทางอารยธรรมนะครับหรือแบ่งตามภูมิภาคนะครับที่เป็นทั้งคลัสเตอร์ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ตามภูมิภาคในเรื่องของ ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะครับนั่นก็เป็น แนวการทำงานที่บูรณาการทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐด้วยนะครับเพราะแต่เดิมอาจจะมีการประชุมเหมือนประชุมภายในระหว่างส่วนราชการกันเองนะครับแต่คราวนี้เป็นการประชุมผสมผสานเป็นการสื่อสารสองทางนะครับที่ให้ ทางผู้ร่วมปฏิบัติงานสามารถเขียนข้อเสนอแนะนะครับรวมถึงเราจะได้มีข้อสอบถามว่า มีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือมีสิ่งหนึ่งประการใดจะเสนอแนะให้กับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้การใช้จ่ายงบประมาณในปีหกสี่ที่กำหนดไว้แล้วที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับรวมถึงการเตรียมแผนงานสำหรับปีงบประมาณหกห้านะครับเพราะเราตระหนักดีว่าการขับเคลื่อนงานโดยเฉพาะของส่วนราชการเนี่ยงบประมาณเป็นปัจจัยสำคัญฉะนั้นการทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มที่จะทำแผนงานโครงการเข้าไปในแผนงานงบประมาณเนี่ยจึงมีความสำคัญที่ไปตอบโจทย์ของผู้ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมผู้ที่ทำงานในพื้นที่วัฒนธรรมนะครับ ซึ่งก็จะมีประโยชน์และก็ตรงเป้าหมายนะครับ มากขึ้นนอกเหนือจากในเรื่องของทาง แผนงานหรือว่าในทางกระทรวงทำเองฝ่ายเดียวนะครับ